ต้นพยายามจับต้นเขียวๆไว้
แล้วก็ไปเอามือนั้นมาปล่อยเออไปจับต้นสีเขียวอันนั้นมันปล่อยแล้ว
ตะเผือกแกบ่นอะไรวะ
ที่มีเชือกอ่ะ เออเขาปล่อยแล้วนะ
ตะเผือกแกพาทางง่วง
ค่ะเพราะเชือกมันเปราะแล้ว
เชือกมันเปื่อย
เออมันเปื่อย
มันไม่ใช่ปอบมันเปื่อย
ดูที่เหยียบเหยียบแล้วก็ค่อยๆ
แต่ระวังลื่น ให้เรามันมาก
ต้นไม้แน่นอนกว่า
จะทิ้งน้ำหนักให้เชือกเยอะหน่อยมาลงมาแล้วก็
ต้นไม้แน่นอนกว่า
ต้นไผ่อะแน่นอนกว่า
ค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็เล็งต้น
แล้วก็แต่เอามือขวาตัวเองอ่ะ
ลงมาต้นนี้
มือขวาตัวเองอะไปจับ
ต้นนี้โอ้
ไป จากฉัน ได้แล้ว ในตอนนี้ ไม่มีเหลือ เวลาให้แก้ไข
นี่ร้องเพลงหรืออะไร ร้องเพลงหรือบ่น
ก่อนบท
ร้องเพลงหรือบ่น
วันแตก